สวัสดีค่ะ พบกับ Sdbrilliant นะคะ วันนี้เราจะมา present ในส่วนของตัวรั้วสแตนเลสนะคะสำหรับตัวมุ้งลวดสแตนเลสเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่ามุ้งธรรมดาถึง 7 เท่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของอายุการใช้งานขั้นต่ำเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 13 ปีนะคะ ในเรื่องของตัวมุ้งนะคะ มุ้งของเราเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแท้นะคะ เกรด 304 อันนี้ก็คือจะไม่ทำให้เกิดสนิมเลยนะคะ กรณีที่ลูกค้าติดตั้งในบ้าน ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ในเรื่องของสนิมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การติดตั้งนะคะของเราเนี่ยก็ทำได้ทั้งบานเปิดปิด แล้วก็บานสไลด์นะคะสำหรับหน้างานนี้นะคะก็คือจะเป็นบานสไลด์ 2 บานนะคะ นี่ค่ะ ตัวเนื้อมุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่ะ ลูกค้ามันจะไม่ทำให้ เกิดรอยฉีกขาดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการโดนค้อนทุบมีดคัตเตอร์กรีด หรือว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว อันนี้กรีดไม่เข้าแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะคะ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็กรณีที่เราเปิดเนี่ย ค่ะ เราก็จะได้รับลม 100%เลยนะคะ ในเรื่องของเฟรมก็จะเป็นอลูมิเนียมแท้ค่ะ อันนี้ก็คือจะไม่ทำให้เกิดสนิมเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าเราได้ที่เว็บไซต์ www.sdbrilliant.co.th ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ